จ้องวันเลยใจบาดหลวก แล่งกับคนหรือแล้วเจ้จ้าพระเจ้าพระคุณ ตามที่พ่อบอกผมว่าพ่อบอกผมว่าผมนี่มีแม่ด้วยครับวันละยังวันละยังแม่ครับ และผมมีพี่ชายคู่ขวาแฝดคนหนึ่งด้วยครับ หน้าว่าเมื่อในแต่ว่าไอ้เถงว่าไอ้แต่ว่าถึงว่าไอ้เถงก็มาไว้ กูว่าปอกบอกว่า กูกันจะใช่ ว่าแกเราว่าขี้กลานนี้เราอยู่ก็มันเปลืองว่าอย่าไปจัก โชคเลย ไม่งั้นป่ามัดมวนมัดมวนเจอไม่อ้อนเจอไม่งั้นกูตื้อ เราว่าตั้งว่าแต่ว่าตึงว่าแรกนู่นแหละ อย่าไปจักอย่าก้าวเราว่าก็มาเจอไม่ แต่ว่ากูสูบติดนั่นโชคเลย แต่ว่าเจอไม่เจอเอาแต่ว่าไม่เลยอย่างนั้น เราจริงนึงเราเรากินเพแล้วเราเมาทุกวัน อะไม่โก้กินอาจารย์ทิพกินอะไรข้าวกินแต่เราไม่เจอเออ ไอ้เปื่อนจัดกล่องลุยเปื่อนอะไร ไอ้นั้นเราไม่ตื้อ ไอ้เปื่อนจัดนี่เราตื้อว่าเรากระดังเหมือนกัน เปื่อนจัดเลยดังหรืออะไรมึงไม่เห็นบอลโลก อ่ะเบอร์ก็จัดกันอีแล้วอ่ะเบอร์มันดังอีแล้วโอ้จริงเออ กูเชื่อแย่บ้านหลวง มึงอุทิศตัวเป็นลูกบอลกันแล้วเออ ใช่ไหมล่ะ ใช่แค่ตีนเราพอเออจริง เพื่อจะจัดมึงกับแค่ตีนเขานะเออเดี๋ยวมึงอาจเจ็บไหมอาจเจ็บมั้งธรรมดาไม่จะเจ็บเขาเจ็บเราเกี่ยวอะไรจริง ว่ามันเวรกับคนบ้านนี้พอเดียว อืม กูนี่ก็สงสัยว่าคนที่หน้าเหมือนกูเชิบเชิบฉันมาไม้พืช เออคนที่หน้าเหมือนผมเหมือนพี่เทงนี่แสดงว่าไม่มีหรอกมาไม่หรอก แต่ว่าถึงว่าคนว่าหน้าโอ้ว่าหน้าเหมือนผมมาลุย อ๋อแสดงว่าคนที่หน้าตาเหมือนพี่ทองนั้นมีมีครับอันน้องว่าแกล้งว่าถึงว่าแล่เวลาวันว่าแต่ว่าเช้านะ วันเสาร์นี้คุณจะได้เห็นคนที่หน้าตาเหมือนพี่ทองเลยเราว่าครับที่ไหนเลยครับเตวะเจ็ดว่าซี่ว่าก่อนว่าถึงว่าเชิด ใกล้เจ็บมันมึงอยู่วันเจ็ดซี่ก่อนเชิดอ่ะเราว่าพี่แจมพี่ได้มั้งมึงว่าโอ้โห แต่พี่แจมพี่ได้เหมือนเขากันจะด้วยก็เลยว่าส่งว่าผมดิ คืนเที่ยวะ เหยียดแม่มส่งผมมึงมันก้องพี่แจม มันมีบูทด้วย มันมีแต่ก็ตุ่มไว้มาแดกกันเอาว่าเอาว่ายัดเอาว่ายัดเอาว่ายัดแม่มึงเลยไอ้ยะ กูต่อยเรื่องคนดังอังด่าแม่นี่มันทำไรตีนี่ ว่ายัดว่ายัดว่ายัดแม่มึงเลย ห่านหัวตึงหัวกับหัวกับเราเออพ่อจ้ะ ไว้วัดเล่นๆแบบเรา อย่าแต่พรำนะเรื่องวัดนั้นกูไม่ยอมนะเออวันนี้ผมถามว่า พี่ทองนี่หิวหรือยังเลยครับ หิวอะไรไม่ทราบครับ หิวข้าวเออเลยข้าวเอามาแต่ในแต่ในหิวเมื่อกินก็มาอยู่นี่ก็ตามว่ามึงอยากข้าวแล้วไหมอ๋อเราอยากเราอยากแล้วอ๋อการนั้นเลยติดน้องผมตาม ปีแจมือ <laughs> ขอบคุณมาก ดีใจมันก็อยากปีแจมัน แจมันนี่อยากแม่หน้ามันเป็ดว่าอยู่ คนพี่ได้หน้าไกลๆเป็ดว่าใจโอ้งมาไกลๆไหม อืมใจจะไม่ไกลๆเหมือนหัวเหมือนเลยนี่เออจริง ว่าแม่มึงน่าได้กับเป็ดกูก็นึกอยู่ แม่แกน่าแต่งงานกับเป็ดกับเลยจริงเนาะ เอ้ยเฮ้ยอะไรกูเบื่อหนักหน้าเลยก็ตองมุกแล้วใช่จะตองไม่ได้ซิ่วเพื่อเห็นไหมอ๋อ จะบวชซิ่วไปแล้ว ไม่เจอยามาใจเดี๋ยวมั่ง เที่ยวจังเที่ยอยากผมน้อยๆแต่เท่าตัวแข็ง ไม่รู้ใจยาได้เลยกูใจทิ้งกูบูต้าแล้ว ใจทิ้งอะไรก็กูบูต้า เว้นก็ประกาศเป็นสิวเป็นกว่าใจกูบูตาจีกาเราบ่เนี่ยละ มันคือดาวกูบูตาเด็กแก่ที่ไว้ปันเด็กก็ว่าจับเนียบก็พุทเตเนบกองตาบูเฮาเนี่ยหันบ่มปูนหลอนกันแล้วอ๋อไม่รู้ เหยียดแม่มใจเท้าเว้าเลย หัว ขวางกับพิษตั้งอยู่ไอ้หรือ เราไม่รู้ลายอุบัติ กูแล่หน้ามันนั่งต้มกับเบอร์แล้วเฮ้พี่บ้าเว้ย นั่งต้มมันเอออะไรตามใจเคยเขาตักอากูหนึ่งวันนั่งต้มเวแล้ว แต่ก็วันใบไปแล้วเผื่อนเราวัน ใบเรือทำงานธนาคารแล้ว นั่งต้มมือเออ อาการทำงานธนาคารแล้วเดือนแปดหมื่น โอ้รวยแล้วเพื่อนเรากันรวย ทำตำแหน่งน้อย ผู้จัดการน่ะไม่ เห็นเดือนหนึ่งตั้งแปดหมื่น มันทำไรได้ทำได้แล้ว ถือว่าประเทศไทยนี้ไม่มีใครที่หน้าเหมือนกูกับหน้าเหมือนนางทม ห้านธนาคารที่เขาจ้างกันตำแหน่งนั้นนั่นคือเราจ้องคนเท่านั้นคนอื่นอาไม่มีทิศอาจจะทำได้ ทำไมไรเป็นไงไร เราเป็นครุฑหน้าธนาคารเลยเออจริง อืม กูเชื่อแล้วแต่วันนั้น เออนั่งต้มจะทำไมเอิญเราจะจะขึ้นพึ่งปีต่ำครุฑจุดหน้าธนาคารเออจ้างได้เพราะน้ำเหมือนกันเออ ซึ้งไหม ไอ้ว่าล่าซึ้งไหมเออจึง จึงจังหู้แล้วกูแก่ควันเลยเนี่ย ลองเล่แต่พี่บ้ากูเล่นนั่งอยู่ในห้านดู ออกมาตีไปเบือเบือเบือก็ เออแล้วยอดทองครับผมบอกยอดทองจริงๆว่าวันนี้เนี่ย เรามาสองปีแล้วเงินที่จะซื้อข้าวนี่ไม่มีแล้วแหละครับ มีแค่ห้าสิบบาทเท่านี้ ก็ยังห้าว่าสิบบาทแล้วใช่ หมดห้าสิบบาทนี่เรากินได้หรอ หาวิธีหาเงินจ่ายกันบ้างที่พี่ทองคิดไงดีเนี่ยอ๋อเรื่องแรกกับเรื่องเงิน มันไม่รู้เรื่องแรกคือเงินนี่ใครมีให้กันไม่ทำไร เดี๋ยวก็บรำดินรนจ้างทิพลอเป็นกุ้งกุ้งกันเดี๋ยวก็จ้างแทรกเตอร์จ้างแมคโครทำบ่อกุ้งก็ปรารถนาได้เงินทั้งปี ตัวก็บางโอกาสก็ทำแล้วชิบไม่ก็ยังไหนนี่เราไม่ทำไร นั่นมันนี่ได้มาหรือนั่นกูทำได้มึงดิ เราก็เลยเฮ้ยเราใกล้มันนี่ไงอ๋อ มีของแลกเปลี่ยนเว้ย วิธีที่จะหาเงินยอดทองพอที่จะรู้ไหมครับโอ้บายบายครับ เพราะมาเงินนี่ไม่แน่แต่เรื่องหาเรื่องนี้ผมมาจังนะ แต่จะไปไหนแล้วผมมาเรื่องจนเผื่อในตบเยอะแล้วแต่เรื่องหาเงินเนี่ยไม่รู้ได้ไม่ได้ แล้วเมื่อกี้ทำออกหรือละเงินก็มีไอ้อะ เรา เราว่ามีที่เราร้องเพลง ร้องเพลงก็เออยีเก้ก็ได้ยีเก้ก็ติดโยคนนะโย อย่างหน้าล่อๆมันกูถ้าได้แสดงยีเก้แล้วโอ้แม่หยอกเบื้องเรืออะเต้ย เป็นแนวบ่ายบ่ายเที่ยงกูดีอ่ะฮ่ากูบอกไอ้ เดี๋ยวเที่ยงกูว่าเหลือในแล่เนี่ยยีเก้แพ้กูเพ่ สวัสดีครับคุณผู้กวางเออไอ้เออไอ้เออนั่นใจเราไอ้เอออันหน้าซิกกูเล่ลูกเล่นกูเล่ นะพระเอกนี่แล้วก็ มากว่าผมร้องก่อนสักหน่อย อ่านกับเรา ถึงเสียงผมไม่อร่อย กวางการสักหน่อยเถิดหน้าตันจ้า ผมเป็นพระเอกชื่อดัง แต่หากคุณกว้างทองง ผมชื่อนายสมประสงค์ ประชารู้จักทั่วหน้า เมื่อก่อนบอลาจำได้ พระเอกเกือบตายเรียกว่า แตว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  แตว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 ปั๊ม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 ไอ้เจ้าแหมมึงปั๊มรถเรามันปลื้อ มันปั๊มไอ้เต้ให้เพื่อนกันเหล่านู่น จังอุบาทจังตั้งบ้านหนุ่งหยัดแม่ แซ่บแล้วเนี่ยเหลือดไป เหลือตัวง่าเหลือดอกจริงไง เรียบร้อยแล้ว เออยอดทองนี่เสียงดีนี่ครับคือวันจันทร์ครับอ๋อเหรอครับคุณคือวันจันทร์เสียงดีพี่ <laughs> เป็นนั่งต้มกับเสียงดีคือวันจันทร์ <laughs> อ๋อเลยครับ แสดงลิเกได้โอ้สบายมากลำตัดได้หม้อลำได้ มันลำตัดก็ได้โอ้สบาย ตุ่มผ้าใบเซ เออเงย นั่นรวมได้มั่งจริงลูกว่าผ้าเออมือรองกันเลยที่ตั้งปลอกก็กันนะ โอ้ยยัดดีแหม มันเอาข้าวไปมาเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่แล้วเพื่อกันใส่เบียร์ลงมั่งตากั้นเรือปัดซี่ว่าปลอกระนิด โอละเอโอละจ้า นานนานจะมาทีเอ้ยนานนานจะมาทีเสียงเขาพระดีเพราะเขามีรมนาเปภา โอละเอโอละจ้า นานจะมาทีเอ้ย ออกสำเนียงเสียงร้องจากยอดทองลำตัดนะควังเถิดนะควังกันในตนัดคืนนี้ยอดทองก็ถึงมาเฮินใจใจซื้อกับข้าวมันแสนที่จะเศร้าจะมองจำเป็นแล้วจะต้องขอพี่น้องบันทีบรรดาที่ได้มามึงขอที่หน้าโรงหนังกูบอกว่าขอไม่ได้เพราะประชาชนก็ดูหนังฉายกันค่ำคืนนี้ก็ละว่าจะไปทางไหนกันดีราชธานีดีไหมอาโกนี่จะอยู่หรือไม่เราจะขอเงินขอข้าวขอปลา ก็มีแต่รองเท้าดอกนะไอ้เท้าชื่อยอดทองถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วน้องยอดทองหยิบเลี้ยวพาถ้านายห้างมองเห็นมึงจำเป็นที่จะต้องตายมาขอเฉยเฉยแกก็ไม่อายเพราะแกลงทุนซื้อมาไปห้างราชธานีของดีก็คือรองเท้าอีกอย่างหลายอย่าง อาอีกหลายอย่างที่คลุกเคล้าของดีเอ้ยก็มีมาตลอดเทปมิวสิกก็ก็ได้จัดไว้อย่างเรียบร้อยราคามีอยู่ไม่น้อยที่ทางร้านได้จัดมามีเพลงบอกดอกสร้อยจางอร่อยชัดเจนและนอกจากนั้นหนังตะลุงดีเด่นคือหนังปฐมก็มีมาเพราะหนังปฐมลูกหมีจะแดงดีไม่ใช่น้อยเออมันแขวนทั้งชายสร้อยทั้งชายมือมันก็พาและนอกจากนั้นโดราหนูเขียนรำวนเวียนทุกๆจังหวัดประชาชนแน่นขนาดแกจ้างดีแล้วก็โสภาจะดูสำเนียงเสียงแจ๋วเอิงเอิงเอย เมื่อควังแล้วไปตัวตินเหมือนกับเพลงบอกสุรินทร์ที่เปิดกันก็ละว่าเปพา โอละเฮโอละจ้า โอละเฮโอละจ้า เอ้ย ได้แล้วได้แล้วอะไรต้องตายแล้วตายแล้วอะไรอ่ะเอาเกลือของผมนั่นน่ะอ๋อของเตินเลยเพราะหนึ่งเตินไม่เอาแล้วเว้นยืนเหยียบอยู่อ๋อเลยเต็มกวนตา ครูบอกเครื่องเต็มตีนของดมว่าเพราะหนึ่งว่าแกไม่เอาแล้วเว้นยืนเหยียบอยู่ เกลือแล้วก็ยืนตูนอยู่ลายบาทลวกนึกว่ากูจองฟ้าไม้แล้วกูอ่ะ เว้นกูก็ให้บาทกดนี่แบบเยอะเออวันนี้คิดอย่างนี้ดีกว่ายอดทองไปซื้อข้าวในตลาดดีกว่านี่งานสิบบาทสุดท้ายนี้ให้ทองไปซื้อข้าว ในลาดเนาะใช่ผมไม่โทรไปครับ ทำไมล่ะครับรถที่ชน รถมาอีกแล้วเสียวันนี้ แต่ทองจะต้องไปนี่แหละผมไม่โทรไป ใช่จะไม่โทรไปเด็กลมเล่ใต้ห้อง ท่านแรกว่าแต่ว่ายืนอยู่ติดหน้าลาดเด็กมันลมเล่กลุ่มนึกว่าพี่เทมาบา เราไม่ใจดอกไม้ริมทางอะเด็ดดุมเด็ดเจ้าเจ้าเด็ดดุมเล่นว่า ไอ้บ้านหลวง นึกว่าเราไม่ใจหมายฟืนไว้จำนับเป้าปี้ว่าแบบนั้น แล่งเปรียบเทียบเปือนไม่รู้ป่าเลย แม่มาโยกก้าวกับร่างรถกล้วยแหม ปนรุนแรงไปเด้อ ที่เด็กเจ้าเจ้ามาลอมแหล่มึงงั้นไม่แน่เว้ยสิบหกสิบเจ็ดยืนข้างกูอยู่กับลุย ตัวเองที่กาวจ้องนูกาวที่หัวดำนูเหยียดแม่ไม่ไปจอดเคียงกับเจ้าปินเตอร์ ไอ้นาคนรุนกันนาเลยไม่ลงกันมาแน่ไม่ นอดเบอร์ซิบลงกันไปฮะ แล้วบองหลาเลยครับแต่ยอดทองไม่กล้าก็บองหลาไปซื้อเองไม่ได้เหรอผมกลัวครับกลัวอะไรเลยครับกลัวตำรวจที่จับปลาผม แล้วตั้งไว้หลงแล่เหรอไม่ตั้งกล้องกูเลย ไอ้บองหลาก็ตื้อแต่ปลาไม่รมตื้อไว้ควันก้อยกูไว้ที่เปล่าจังกูนี่ เรียก ปัดเบียกูเรียกไม่ตายล่าแล้วกูเรียกเปล่าจ้างไอ้โอ้ระเน่าไป กูปอนปอนไปบ้านนั่งวีราไปดู วีราน้อยนี่วีราลูกทุ่งบันเทิง ที่ชนดู มันเท่าแก่เปล่าแล้ว รู้จักกันนั่งราก็เอาเพื่อนกูเลยว่าบอดีตายเลย แล้วผมก็จูปาปลาปลาเสียแล้วอาจารย์โอ้ วะนาน ข้าวสูปาย้อย วะ คราวเท่านั้น เวลาเปรียบแล้ว ขณะนี้ลูกชายมีบายใจ จะตามไกลสักทีโอ้ยพี่น้อง และยิ่งใจโอ้ และแม่ป้าปอลุงโอ้ และอูเป็นจางตองโอ้หาย มันมาพลับกับอู้เพื่อนในอุบาทนี่ใจแล้วอันนี้ <laughs> ก็ไม่เรียกอู้เป็นจางตองก็เรียกว่าอู้เป็นวัดก็เออได้เหรอ เออเพราะไม่โตไปกลัวนายจับปลาผม ก็จับปลาปลา ปลามันก็ใกล้ในลาดลุยใจไม่ไปจับมันในร้านเนาะผมโตเปรียบเทียบกันไม่ได้ มึงไม่เห็นเบสมันก็เดี๋ยวห้ามใกล้อยู่ต่างๆลาดตำรวจร้อนจับเบสเดี๋ยวก็ห้ามใกล้อยู่ ก็อยู่เอามาแนบกันเลยได้ติดร่างไอ้เบลอที่ แต่ปลากูนี่บึมปลาไม่ใช่พอดีพอไรอย่างนี้ ปลาร้อยเหมือนกัน ไอ้ตัวแหลมปลาไม่ปลื้อได้ได้ดำมันดิ หยุดแม่บึมหมายเตือนอันนี้มึงดูเดี๋ยวกันกัน นายโยมจับเปรย์ได้หมายเตือนดำปลากำจับหมายเขี้ยปูนกำจับ น่าดูเลยทำไมเนี่ยคุยบอกมึงจ้ะ รู้แล้วมีข้องพิษกฎหมายอยู่ที่ในตัวอะไรเงี้ยรู้เบือเบือจ้ะ ที่ร่างตายโอ้นู่ปอกูต้องจับปักเจียนปี้ติดปี้ออกตัวนู้ ก็จับใส่ปักเจียนปี้พอไปถึงโรงพักจะกลายเป็นกัญชาหมดพอถึงแล้ว เต็มเว้นพอเราขึ้นมา อาดีจนใจแกวะ โทษเลย คนจนต้องจับปักเจียนปี้ก็ว่ากัญชา คนรวยต้องจับปงข้าวก็ว่าแปลงมีโอ้ ซอยไม่มีความเป็นธรรมกันเลย เวนกูกับประเทศนี้ผมมาโทษไปแบบ เออไอ้เทงมันกูอยู่แล้วเออตอนนั้นเทงไปซื้อนะครับครับ ห้าสิบบาทนี่พอไหมพี่พอครับ แต่ก็หาร้านตานี่มากันตะกี้เราได้อยู่เตะ อย่าเจอไม้เลื่อมาแล้วอันโบเรา เจอเลื่อมาบูดไม่เรื่องอะไรได้ คนขี้คนกูก็เจอมันพอดีแล้วเอออีกินข้าวได้กันแล้วแต่พี่เทงถนัดข้าวหมูแดงกูร้อยกู ไม่จะปักปัดปักตอมไม่ได้นี่ไปตึงมันกว้านหมูแล้วก็ใช่เลย แต่ก็แล้วก็มาเลย น้องดมมาข้าวได้เออถ้าหากพี่เทงข้าวหมูแดงผมก็ข้าวหมูแดงนี่แหละครับอ่าข้าวหมูแดงช่องแล้วไอ้ทอง เดี๋ยวกูกินเราตึงว่ากินก่อน มึงข้าวหมูแดงน้องดมข้าวหมูแดงไอ้บอกละกูก็ข้าวหมูแดงได้เบื่อชินทำไม่อยาก กูนี่ใหญ่เหมือนเพื่อน แวกแนวตะกี้เราตื้อว่าเราได้เคยมาลาดนี่ เออเหี่ยวกาละกะจังแต่มาแจ้อยู่พอเอ้ยเออมึงกาหมูแดงน้องดมกาหมูแดงไอ้บองล่าข้าวหมูแดงกูอ่าข้าวหมูน้ำมันอ๋อแล้วกูมาตายในข้าวหมูน้ำมันละนั่น มาไม่ลาว เอาข้าวหมูเคี้ยวเลยใจพี่ คนมือเลยกูเจ๊จ้ากูบอกเดียวเออเอาตา ทำใจเขาได้แต่มึงเจอไอ้พ่อกันนะกูพ่ออยู่แล้วอย่าเจอไอ้เลือ เจอมาคนอ้อคนอ้อคนอ้อหนึ่งมึง ซ่องน้องดม ซ้าไม่บอกล่าเจอมาจากจ้าหม้อไปนะเออกูก็ตามเขาจ้างกันแหละ เรียบร้อยเด็กป่านินกินมาปิด แล้วคนกี่คนเลยครับยอดทองซ้ำครับ นับดูใหม่เลยครับนึกไงเถงซ่องน้องดมอะไรจ้าไม่บอกล่าแหละมันกี่คนนะ แต่แจ๊แต่ยืนคุมอยู่แต่อิ้วกริดอยู่ว่าย่อยละ โอ้เออ ตึง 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 ตึงน้อยไอ้ตึงเออตึง ตึงมาเด้ ใช่แล้วเอออะไรวะอะไรวะอะไรวะใหญ่กรอบตีเออแล้วเบอร์มึงว่ากรอบแล้วเบอร์มึงว่าจ้าบ่แล้วกี่อ้ออะไรพวกนี้ว่าเจ้ไอ้มึงนับเลยตีเออนึ่งมึงอะช่องน้องดูมาจ้ามาบอกล่าแล้วอยากแม่มซื้อมาเต่าด้อยที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากแม่เตี้ยงกู ขากันกันแล้วกัน ห้างโตกับห้างเล่นขากันเยี่ยมชุบ เอารออยู่ทางนี้บอกลาขับขับขับกล่าวอยู่นี้เรา กะลายอตองบอกลามาจากน้อง เราได้ต้องไปถือข้าวไว้ ได้ดังเจตนา แต่ส่วนบ้านเนี่ยเป็นกอยใจ แต่ส่วนบ้านเนี่ยยันปีเตน่าเป็นกากอยใจ แต่วันบ่ายแล้วพี่ไป เชื่อแล้วกลางได้นะ พี่จากน้องว่าตอนเที่ยงพี่ตุ้มน่าจะกลับมา แต่ใจให้หน้าให้ตา แต่หน้าไปปลาได้ ทำไมยังไม่กลับมาเลยเท่ง ไม่รู้แล้วด้วย แค่บอกว่าจะมาทานอาหารพร้อมกับน้องมื้อนี้ครับวันใจไปแล้ววันเลขเถียงไอ้อู้ไปแล้ว ยังไม่ลบอ่ะ ไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ฉันไม่เชื่อไปเลยน้องนั่นแหละคนใจแล้ว อยู่ในบ้านแล้วดีมันป้าปับออกจากบ้านแหลนไปบ่เป็นไม้แล้วเลย ฉันไม่ผีเตียงไปเปล่าได้แล้ว เออ แต่ฉันจ้าจ้าจ้าเราผีเตียงไปทำตัวมันนั่งต้ม ว้า ปันปลื้อนั่งต้มทำตัวปลื้อหลานแต่เมื่อนั่งต้ม เน้นนั่งต้มไปแล้วนั่งปัตตะลุงแต่งจุดดำไป ก้าวไปนั่งกินเหล้าอยู่ในร้านเด็กเสิร์ฟตามมาใจผีต้มแกใจเสื้อดำมากะ นั่งต้มว่าจังหวะก็ไหวตุก เจ้าว่าเมียก็หูครบเจ้าว่า ไอ้ตายโอ้คนนึกว่าได้เด็กเลยนึกว่าเขาเป็นไม้เลยอ่ะกูก็ไม่ทำแบบนั้นเลย ไอ้ทางพี่เท่งตามไม่ดีไหมคะบอกว่าน้องคอยอยู่เลยทางนี้ ให้ผมตามไปกับค่ะ เพราะว่าโบโนเมาอุ่น ใครเมาเลยคะไอ้หนูนุ้ย พี่ดมแกเมาด้วยเหรอ น้องดมมันน่าเมาไหมแต่หนูนุ้ยดู ไอ้หนูนุ้ยกับตาเล่าไม่ปักเจอเลยกินไต ไอ้ต้นกินกับมันแล้วก็เรียกว่าปูกินกับ ไม่ใช่ผู้กำกับ ไอ้โต้กินไตเลยครับแล้วรู้จักอีจังเป เนื้อย่างน้ำตกเนื้อย่างเด็ดเดียวอาหารเช้าเช้าไอ้ไรละพี่เตงอาหารเช้าเช้าเสื้อร้องไห้เลยบ้าเลยมึงกัน เช้าอีไตเลยอ่ะ แท่งตามไปบอกทีเถอะนะคะบอกว่าน้องคอยแล้วทางนี้ขับมาอาหารเย็นหมดเลยแล้วจึงใช่เลยค่ะ มึงแล่ไม้ไตตุ้ม แล่เมียเพื่อนก็ต้อง พวกไม่ลบไม่ยอมกินนั่นเก้า ปั่นใจปั่นมึงเนาะ มึงบอกอุ้งทุกแล้วแดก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 เลือดอยู่ตรงนี้ดาวน้ำใส่เสีย จะตื้อว่าคนไม่แดกแหละมามแดกเลยเย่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  เราเราเหนื่อยตั้งไว้เบื่อตื่นนั้นปอบปอบเล่าเลยไม่ใจนึกอีกกลับบ้าน นั่นนั่นตอนได้กินตั้งตีเล่าวันกันนี่ กูกับเพื่อนไม่เจออย่ากูได้กิน เจอเอาเองมั้งแต่เบื่อมึงไม่เจอ เลยกินเหล้าเพื่อนตรงเลย กินเหล้าเพื่อนนี่ก็โตดมันเหมือนกันแล้วรู้เพื่อนจากปากแมนเพื่อนต่อยปากแมนมันนี่ประเบนมาเพื่อ หัวนี่แต่กูไม่ลาบ ตามไปบอกว่าน้องคอยแล้วทางนี้กลับผมมีไปบอกเอง ไปเถอะพี่ไปแต่ไปถึงก็อย่าแจ้อยู่เหลาอย่าไปแหวอะไรนางจ้าอยู่เหลา ตอนนั้นกับนางจ้าไม่อยากเห็นได้ นายโยไม่รู้เขาแก่แล้วแต่แรงกันกูไปมั้งแล้วใช่อะหูแหลนปลาจ่านุ่มจีนกูได้เที่ยตีเดียวปอน แม่บอกเราไปนั่งเล่ทิพลอมาจงกูกูพุทธวิ่ง เยี่ยบ่จ่านุ่มจีนตรงเที่ยรอยออกว่างไป ตั้งแต่เบื่อนะกูไม่มั่วเดี๋ยวนี้ ไอเราพอดีในอ่านคนมากๆนี่ ไม่ใช่รู้ข้าวไปแล้วนายโยหลาตา ตีไม่ดีเตือนนั่นนะพี่เองเออ เตรียมตกใจระเบิดทีเดียวจุนคนกู งั้นคืนนั้นไปในอ่านเดือนสิบ ก็กลุ่มแต่จุดโผล่ถึงคุณกูก็จะว่าระเบิดว่ะ ตกใจเล่นลบบานมาถึงบานเว้นคนมาเต็มตำรวจป่ารถมาจ้องรถ ใช่อะพี่เทงคืนนั้นกูโจมไก่ตอดก็มาเลย กูแบกตาดไก่ตอดมามั่งโหลไก่หล่องกองมั่ง มันจะกูจำได้ หล่องกองหล่องกองอันใจพี่เทงไม่เจอมากินมั่งนกไปฮะ อันตั้งไว้ที่หน้าโรงแรม จะย่ามบุตินกูซื้อลูกนึกวันนี้กูนึกว่าโลหล่องกอง หล่องกองโลห้าสิบห้าน้องก็เจอแต่ว่า ถ้าไปปอกหยัดแมวเขาอันในเดี๋ยวจักเบิ้ล หล่องกองก็ จ่าดอก ถ้าบอกว่าไหนได้โลลำชิงได้เนาะโลจ้องบาทเนี่ยคุณได้โลไปเลย ตั้งโบอยู่แล้วกูแล้วปล้ำแต่ตัวออกฐานโรบันทึก อ่าข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวในร้านกูเห็นไก่มันแควนอยู่หลายตัว เวลาเจียดมาใช้ให้ชิ้นหนึ่งไม่เหลือใช้แต่หัวปลาหมึกกับกากหมู ยังแต่กล้องพร้อมเพจจะไม่นี่พอเจ้า แล้วไก่ก็แคว้นไว้ใช้ไอ้ปีเทงในตู้กันนั้นก็แคว้นไว้ออกกุลเลย กูก้อยเล่ในวันไก่นอกจอกทำรังแล้ว แสดงว่าแคว้นไว้หลายปีแล้วจะตาบกว่านี้ก้อง เฮ้ไปตะปีเทงวันใจไปเพอเออกูไปแล้วกันนั้น ผู้ชายตอนนี้เชื่อไม่ได้เลยนะพี่เชื่อไม่ได้เลยครับ ตอนนั้นแม่ไม้มันหมากะ ห้องอาหารกับหมากเดี๋ยวนี้ห้องอาหารกันเมื่อน้องเป็นก็น่าจะรู้อยู่ว่า เป็นตีทองเตี๋ยวของผู้ชาย เป็นตีมัวชุ่มของผู้ชาย เดี๋ยวนี้แรงโชว์ปีนี้ชวนหมากันตามโรงแรมมันไม่ค่อยมี ก็เปลี่ยนสภาพมาจากสองมาเป็นห้องอาหารชวนอาหารเลยเนาะ ตึงพวกเราไปนั่งชวนอาหารบ่อยๆนี่น้องอย่าดีใจแรง ผมไปหายิ่งตั้งเปี้ยนเนี่ยป้ามาเตียวควักเมียควักไล่ไล่เรื่อง ท่านพี่เถงไปเตียวกำลังต้มจ้องคืนพอรับมาจ้านเจ็บลูกดันตันตีเออ ก็นู่ดีใจโดดเว่เว่เว่ไปกำลังต้มจ้องคืนน้องเออตุ่มเออรับมาถึงปีเหี่ยวหนุ่มจอดหว่าเป็นน้องในตายโอ้งมาจำรูเรื่อง แต่ไปก็เบียร์กูจองไหมถึงถือยาแต่ไม่งั้นก็ยังเปรตอยู่เลยระหว่างนี้ได้เหี่ยวมัดยาโบอยู่เลยค่ะก็รอไปก่อนนะพี่กันกล่าวเลยขามาทางนี้นะครับ แต่ถ้าพี่ใจไม่มาน้องจะไม่ตาย ตั้งก้อนกาวานจัดไว้ สาวเออตอนใจมา นัดไว้ว่าพี่จะมา แล้วบ่าวเออหน้าตาพร้อมน้อง มาปล่อยให้เป็นตอนเช้าใจ โดนเมียพี่ต้องคอยฮะ เต็งใจน้องจะไปมีรอจะมาพบหน้านายดม โดยาเดินละผู้น้องใจ โอ้ละผู้น้องใจ โอ้ยอดทองมองหลาครับทางนี้เร็วหน่อยครับพี่เท่งกลับมาแล้ว โอ้มาเลยบอกแล้ว แต่จ้าไม่ถือไรดูเออไม่เห็นถืออะไรเลยทองขับกลับไม่เห็นกับ อ่า แต่มานั่งโบอยู่นี่แต่หนูก็คอยกินข้าวอยู่ เพราะผมก็คอยพี่เท่งอยู่แล้วครับแล้วคอยใช้เรา ไหนห่อข้าวแล้วครับที่ผมบอกพี่เท่งซื้อแล้วเจอใจ รู้บนออกเป็นหน้าเผาอ่าอุ้งไว้แล้ว ใครเลยครับเมื่อใครเมียเมื่อเลยเอาพี่เท่งมาแล้วเหรอ แล้วนายนุ่นนุ้ยไก่โต้ พี่ถามใครเลยครับเมื่อไรแต่เช้าไอ้นุ่นนุ้ยมากันแล้วไปไหนจะแล้วเอาพี่เท่งไม่รู้อะไรอ่ะ กาบอกกาพี่ไม่ตื้อ แล้วใส่บาเวนะติดมือมา และตาบอกกาพี่ไม่ตื้อพี่เท่งนะติดมือมา น้องตามว่าพี่ไม่ซื้อ มาหรืออย่างไร ไหนออกข้าวพี่เท่ง แล้วออกข้าวได้แล้ว ยี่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  ก็บอกไปเจอข้าวลบมือเราป่าเบี้ยไปแล้วจำบ้าจำบ้าได้เลยแล้ว มันเด็กไรกับก็พี่ทองดิครับทองไหนแล้ว เป็นคือหลายๆจริงกูไม่ไก่นิดหลานใช่ดูแล วันนี้ใช่เครื่องจะรู้จ้าเด็กไปไม่ใช่นะ ทองไหนครับ พี่เท่งถามได้ก็พี่ทองเพื่อนเรานั่นแหละเพื่อนเราเนย เมื่อจ้าเด็กแต่เจ้ามึงมาไกลหนุ่ยไกลโต้เนาะ พี่เท่งโถไหนผมไม่เคยรู้จักอ่าบ้าแล้ว บ้าแล้วหนึ่งคน ละบ้าแล้วสองคน สองคนขึ้นเพื่อแล้วไอ้เท่งกัน น่าเสียดายเพื่อนเราบ้าเสียแล้วหนึ่งคนละ นุ่งไปทุ่งสีลาย นัวยืนว่าอย่าเดินนัวยืนนัวยืน เด็กไรเหรอ พี่ทองในพี่เท่งไม่รู้จักเหรอไม่ ว่า อะไรวะลืมเราจะแล้วหรือฮะ น้องนางบ้านนาที่จากแกหาสู่ฟ้าบางกอกน้องเอ๋ยพี่จะขอบอกอย่าหลงบางกอกจนลืมบ้านนะ วะ